ใครโดนอีกบ้าง แต่ในส่วนใหญ่ที่เวลารัฐประหารจะบอกว่าทุจริต
เมนูอาหารค่ำ
ใช่ค่ะ มาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชม
ส้มตำ
ว่าณรัฐบาลปัจจุบันนี้
ปลาเผา
ทิศทางเป็นยังไง ก็ไปถามมาให้กับนัก
ซั่วไก่
ด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงวิเคราะห์มาเลยค่ะคุณผู้ชม
ข้าวเจ้า
คำนึงที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้แหละ ในอนาคตอันใกล้ยังไม่มีทาง
เอาเคียบหมูอยู่
ได้เลย
ไมโครเวฟเนี่ยมาแล้วอีกใช่ไหม ตอนบักใหญ่มัน
เขียบหมูโพว่าแม่นเบิดละบ่นะคอย
ประเทศเราเลย
เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆเป็นคนที่มีองค์ความรู้อยู่แล้วเคยผ่านงานมาด้วยเขาก็มา1 2 3ให้เราดูว่า เห
ตุผลคืออะไรบ้างใช่ไหม มา
ใหม่โพดตัวนี่
คุณหมอชลน่านเนี่ยเพื่อไทยแล้วกันนะพูดถึง
หนังพองพี่น้อง
โทษไปหาอีกหน่อยนะ เบิ่งดูนี่
นี่
คือใหญ่แท้
มีการพูด
ราคามันแพงเราต้องเฮ็ดให้มันใหญ่
ก็เลยบอกว่า
เอาหาอีแหวดู
หลายครั้งน่าจะเป็นการพูดเพื่อสร้างกระแสหรือเปล่า
นี่
เพราะนี่ไม่
เราต้องกินแบบเคียบหมู
บอกว่าและก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย
จังอร่อย
รัฐประหาร
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะบอกว่าสถานะของรัฐบาลณวันนี้เนี่ยอาจจะเซไปบ้าง จากกรณีของผู้กองธรรมนัสที่จะขน
บ่แน่ใจว่าเห็นหน้าบ่
ไปนะคะ
ไปเบิ่งจากวิมให้จะไป
ของพลัง
เห็นเบิด
เฮ้ย
อยู่ในโจทย์ที่ว่าแยกกันเดิน แต่ไม่ใช่ว่าเกลียดกันจนไม่เผาผีนะ ฝั่งแยกกันเดินเนี่ยน้ำหนักมากกว่าเยอะ
เดินใช่ไหม
เดินเดิน
แยกกันอะเดิน
แยกกัน
แต่ยืนเนี่ยยังยืนอยู่ด้วยกัน
ส้มตำพี่น้อง
ไม่ทะเลาะกันไงไม่เกลียดกันไม่ใช่โอ้โหเราไม่คุยกันไม่มองหน้าไม่ใช่
ยืนฝั่งเดียวกัน
เขาก็มาหนุนรัฐบาล
แยกกัน
ปลาเผาแล้วก็หนังพอง
นอกเหนือจากนี้ค่ะนักวิชาการฝ่ายความมั่นคงนะคะ ก็ยังบอกอีกว่า
จี้แบบอัน
เอาคือหมอด
น้ำแบบเสรี
ทัดสู้หนามัน
เสถียรภาพ
เสถียรภาพ
เออ
เพราะว่าเสียงจะมากกว่าเนี่ย10 ถึง 13 เสียงเอาอยู่ไหมคะ
ก็พอไหวเพราะว่าตอนแรกที่นับบอกถ้ามีพรรคเล็กไปด้วยครบ30 เสียงปริ่มเลย
เห็ดเหนียวและยำบ่ออก
3เสียง
เลยกินแบบโพง
แข็งอ่ะกฎหมายสำคัญจะผ่านกฎหมายเกี่ยว
อีกกับมะเขือมาแต่ฟลอริดา
แบบเนี้ยแข็งแข็ง
เริ่มเหี่ยวละ
มาสายนะ
ก็เป๊ะอยู่
อย่าสวนนะ
เออ
ก็ยังพอจะประคับประคองไปได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ถ้าเสียงอย่างนี้แล้วเป๊ะนะพอได้ค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงปัญหาอื่น ๆ ที่เคยเกิดขึ้น เช่นเศรษฐกิจโควิด ดูแล้วก็กำลังจะคลี่คลาย แล้วเริ่มคลี่คลายแล้วด้วย
โอ้อันนี้หลายคนอาจจะบอกว่า
หรือเปล่า
บางถ้าใครดูรายการเราบางท่านมาเริ่มคลี่คลายไปแล้วแหละแต่ก็ยังทุกวันนี้ก็บอกก็ยังอึดอัดอยู่เหมือนกันนะเรื่องเศรษฐกิจแต่เขาก็บอกมันก็ดี
ค่ะก็ดีขึ้น แล้วปมของนายก8 ปีเขาก็พูดถึงเหมือนกัน บอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 5-6 เดือนเนี่ยนายกเนี่ยจะพยายามประคองสถานการณ์ และเดี๋ยวไปลุ้น
ใครอยากกินหนังติดต่อมาเด้อพี่น้อง
อีกในหนึ่งก็คือไปว่ากันช่วง
แพงโพด
หน้าขวาน
น้องไผ่ขาย
ตอนนี้ยังไม่มีปัญหา
ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อน
เจอปัญหา
แต่ว่าตอนนี้บ่มีดอกเบิดแล้ว
ก็ไปตัดสินใจหน้างานว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ แล้วพูดถึงกลุ่มก้อนทหารเนี่ยก็มองว่าบิ๊กตู่ยังมีบารมีคุมทหารได้
นอกจาก
ของเบิดในสต็อกอยู่ช่วงนี้
มีบารมีในกองทัพ
ใช่
ส่วนในกองทัพเองยังไม่มีใครที่มารวมศูนย์ได้ขนาดนั้น
ต้องเป็นคนเดียวที่
มันก็ได้ขายไว้อยู่ฟลอริดา
ที่จะบอกว่าเอาล่ะคือพูดง่ายจะมาเคาะโต๊ะอะ
ฮะ
ส่วนละมากมีแต่พวกอยู่อันนะซื่อ
นายกเองก็ยังมีบารมี
ฮะ
พวกอยู่อัน
ใช่ค่ะ
รัฐเก่า
อันนี้เป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงที่
ลูกค้าเก่า
ฮาวายพุ่นน่ะ
บอกว่าไม่น่า
ฮาวายจังใด
ใช่ค่ะอ้าวไปต่ออีกหนึ่งคนนะคะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้เป็นนักวิชาการ
มึงอะอุ้ยอยู่ตะเกีย 阿拉斯加
คุณผู้ชมจำได้ไหมในช่วงต้นสัปดาห์เราเคยบอกคุณผู้ชมไว้ว่า อาจารย์สุรชาติเนี่ยนำเสนอทางออกของนายก5ไม่ แล้วข้อ5เนี่ย
แซ่บๆยั่วๆพี่น้อง
เป็นสิ่งที่นายกจะเดินตามแบบนี้หนึ่งในทางเลือกของนายกคือไม่ยึดค่ะคุณผู้ชม แล้วบอกว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐประหารก็ไม่ง่ายด้วยนะ
คืออาจารย์สุรชาติบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับว่า ถ้าจะบอกว่ามีปัญหา แล้วยึดอำนาจเอาซะเลยล้มกระดานเอาแล้วเขาเรียกอะไรไปล้างไพ่ไปว่ากันใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นชุดความคิดแบบเก่าไปแล้ว ชุดความคิดแบบเก่า แล้วคำถามก็คือตอนนี้มันมีสัญญาณเตือนมีสัญญาณนาฬิกาปลุก
ปิ้งปลาฮ้อน
อ๋อที่เขาเกิดขึ้นมาแล้ว
เมียนมา
แล้วมันไม่ได้ดีเลย
มันมีการต่อต้านการยึดอำนาจ
ใช่
ๆขอบใจเจ้าของปลาเด้อ
คุณจะเอาชุดความคิด
ป่ามันจะแคนซัส
ปลามาจากแคนซัส
ซีดี
ไอ้จอยเนาะ
แก้ว
ไอ้แก้วเหรอ
กองทัพนี่แหละจะกลายเป็นจำเลยการเมืองทันที
ไปบ้านเดี๋ยว
แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้
จือเนาะเห็นกันเทื่อเดียว
จะยึดหมายถึงว่าไม่น่าจะมีการยึดอำนาจ
แซ่บๆปิ้งปลาแคปปี้
ต่อมานะคะ
มันสิคล้ายๆกับ
ยันค่ะ
ปลาอย่างบ้านเรา
บอกว่า
ปลาเค็งบ่
เป็นศูนย์เลย เพราะขาดเงื่อนไขที่จะ
ถึงก็คล้ายๆปูเกี้ยวนะ
ไม่มีเงื่อนไข
เงื่อนไขหรือข้ออ้างที่จะทำจะเป็นยังไงบ้าง
เงื่อนไขในที่นี้เนี่ยคือไม่มีความขัดแย้งในการแบ่งขั้ว เพราะฉะนั้นพอไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องทำไม่ได้นะคะ ไม่มีการเมืองบนท้องถนน การเปลี่ยนรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญ
นี่ ยั่วๆเผ็ดเผ็ด
ก็ยัง ไปไม่ได้ยังมีความหวังในการเลือกตั้งนะไม่มีประเด็นดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างชัดเจน รวมถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยยังทำงานได้ ส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอย่างอาจารย์บอกว่า เราจะเปลี่ยนรัฐบาลให้มันเป็นฉบับตามรัฐธรรมนูญแบบถูกกฎหมายก็ยังมีวิธีการอย่างอื่นอีก ก็เลือกทำสิ
ดูจากอาจารย์ชยันพูดนี่
ว่าตอนนี้มันหนาโพด
ใจหนูเนี่ยอาจารย์
ยำบ่ออกเลย
ทุกอย่างเลยเนาะ
แตกแยกรุนแรงหรือยังมีบนท้องถนนไหมไม่มีสถานะสถาบันยังไม่มีประเด็นนโยบาย
มันบ่ล้มปากแค่จังไรดีบะ
ตัวเหตุผลก่อนหน้าที่เขาทำรัฐประหารกันน่ะยังไม่เห็นชัดเจน
แบบนี้นี่เอง
อาจารย์ก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นศูนย์แล้วคือทำตอนนี้
หาแนวมาสวยก่อนพี่น้อง
นักรัฐศาสตร์มองว่าทำถ้าทำนะ ได้ไม่คุ้มเสียหรอก
ก็ถูกนะ
อาจจะบ่ลอกกิน
เพราะฉะนั้น
ข้าวแล้ว
จะเป็นยังไงคง
คุณว่าจะจังสิเอามะเขือใส่
วิชาการ
เคลียร์กันให้เห็นชัดๆนะคะ ลงลึกในเชิงวิชาการให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่าเอาหลักบริบทณวันนี้การเมืองไทยเป็นแบบไหน เราไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมการที่บอกว่าได้กลิ่นการรัฐประหารเนี่ยจริงๆแล้วส่งผลถึงการ ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าเราจะต้องไปดูเรื่องของ
โยโย่
แล้วก็ผู้กองเพื่อที่จะเคลียร์ให้เรียบร้อยว่าเสถียรภาพของที่นั่นเนี่ย
นางบินมา
ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆนี่คือเรื่องใหญ่การที่จะขับสสออกจากพรรค 21 คนก็ถึงบอกว่าโอ้โหพอหายไป 21 ถ้า 21 เนี้ยหายไปเฉยๆอ่ะสสฝั่งรัฐบาลก็ยังนำฝ่ายค้านอยู่ประมาณเกือบ40 30 ปลายๆเกือบ40
แขกมาเด้อ
แต่ถ้า 20 กว่าไม่ใช่แค่ออกไปเฉยๆแต่เปลี่ยนไปโหวตอีกฝั่งหนึ่งอันเนี้ยฮะเสถียรภาพเต็มๆเลย
แล้ว
โทรศัพท์ข่อยโทรได้อยู่เนาะบ่ได้ใช้โทรศัพท์ไทยดีกว่า
นะคะว่านายกยังมีเวลาในการพลิกเกมแล้วเอามาโชว์ให้เห็นเลยว่านายกเนี่ยพลิกเกมยังไง
คือก็ต้อง
น่าก็สิเลื่อนประมาณหนึ่งเด้อพี่น้อง เลิกงานมา
ทำยังไงล่ะที่นายกจะสร้างความได้เปรียบทางการเมือง อย่างแรกเลยคือไม่เป็นไรใครทำอะไรมีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไป แต่นายกต้องพยายามทำงานให้ประชาชนเห็นให้คนเห็นให้ได้
โทรกลุ่มให้แม่นั่นเอง
เป็นรูปธรรมรูปธรรมอย่างนี้ไงความสัมพันธ์ซาอุดิอาระเบีย
ที่ไปเยือน
ตื่นละบ่คุณภู
หลายคนจะบอกอะไรเริ่มจากตรงไหนแต่ยังไงก็ตามมีปัญหาก็ตามแต่ตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์ชัดเจนเราจะเริ่มเดินหน้า
ห่วยหาไว้แท้ว่ะ
จริงๆนะฮะซาอุดิอาระเบียนี่
มาเด้อมาเด้อ
มีคนรู้จักนะ
อยู่ไสนี่
ไปเป็นแรงงานก่อสร้างที่ซาอุดิ
ใช่ไหม
นางพองนางพอง
โอ้หลายคนนี่กลับมานี่
มันบ่มีบุญดอกอีแขก
แท้นะ
ในอนาคตเนี่ยเรื่อง
อัดวิดีโออยู่เด้อนี่
น่าจะมีโอกาส
อันเมื่อวานนี่เขาตำ
ห่วยป้าทั้งคิ้วขีดตา เอาคายหน้าออกเฟซก่อน
พูดอะไรถึงนายกด้วย
มาเด้อกินข้าว
อะไรด้วยหลักเห็นว่าอะไรแต่
กินข้าวแรงมานะกินกับหยัง
กินข้าวแรง
เป็นประโยชน์
นี่
พรรคเล็กที่บอกเอ๊ะ
ตำบักหุ่ง
เคยบอกโอ้ผมเป็นคนเลี้ยง
ปิ้งปลา
ด้วย
แล้วก็
คนเดินตาม
นางน้องไผ่เอาให้นางงานพอง
ก็คือมีพรรค
ตอนยายมันใส่เบิ่งมันพองคักบ่
แล้วที่เหลือล่ะยังไง
พอกินแบบบ้านเฮาแล้วมันเหนียวโพด หย่ำยาก ก็เลยมาเฮ็ดเป็นกินแบบเขียบหมูเอา
ดูแลในส่วนเนี้ยแทนผู้กอง
อันเนี้ยถึงจะไม่ใช่แฟนแต่ก็เป็นแฟนกันได้
กระโปรงนี้อยู่บ่ละนางคอยอยู่
บางท่านก็บอก โอ้ ถ้ามีโอกาสใครก็ทำได้
ค่ะ
ก็เนี่ยมีคนมาดูแลแทนแล้ว แล้ว 21 คนอย่างที่บอกไปฮะ 21
ผง ผง
สสที่จะไป
ที่เห็นแน่ๆเนี่ย คุณสมศักดิ์ใช่ไหม
อีแขกมันบ่มี อีแขกมันบ่มีบุญกินดอกของแบบนี้
กลับใจหรือเปล่า
เอา เจ้าอย่าเอิ้นอีออกสื่อ เจ้าต้องเอิ้นนางแขก
จะเป็นเท่าไหร่
ส่งมาทางอันเมลบ็อกซ์ให้ว่าไอ้
จะไม่ได้น่าตกใจถ้าประกาศตอนแรก
เพื่อมาฮอดพอดีกินเหม็นถึง
เรื่องการทำงานมาได้ แล้วก็มีบางคน
เพื่อมาฮอดกินเบิด
เป็นบัญชีรายชื่อ
ส่งทางไลน์อยู่เด้
เดี๋ยว
ปลาแดกนะบ่มีเอ้ย ปลาแดกกันแบบคือเฮาซื้อมาแต่หม่องเจ้านะ ขาดหลายมื้อ ขาดหลายเดือนแล้วบ่แม่นหลาย
เดี๋ยวนี้ปลาแดกแพงแพง เดี๋ยวนี้ปลาแดกแพง
7 8 9 ฮอด 10 ดอลแล้วเดี๋ยวนี้ขวดหนึ่ง
30 นาทีละ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนพี่น้อง
ถ้าเป็นบัญชีรายชื่อ
ถ้าเป็นบัญชีรายชื่อ
มันเป็นกระปุกบ่นะ
ฮะ
เป็นปุกบ่ปลาแดกนะ
ปลาแดกตะกี้ขวดละ 4 ดอล เดี๋ยวนี้หั่น
คืออย่างกรณีคุณไพบูลย์เนี่ย
10 ดอล
มันเป็นแบบ
โพดโพอีหลี
แก้วแบบนั้นแหละแม่ แบบของแม่คุณเฮ็ด มันหน่อไม้ดองตะกี้นะ
เออ นี่พี่น้อง อาหารให้เบิ่งซ้ำ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
คือต้องถามว่าสรุปที่ไปกับผู้กองอะกี่คน มีใครไป